สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ลุงแก้ว ชาแนล มาอีกแล้วครับ มื้อนี้มาอัปเดตกิหลีไอ้ตั๊กแตนใหญ่ครับ ลุงแก้ว ชาแนล มือใหม่เนาะครับ มื้อนั้นอัปเดต โตโตน้อยๆครับ มื้อนี้ล่องไข่แล้วพี่น้อง ล่องไข่แล้ว ถ้า พี่น้องผู้ใดสนใจอยากได้ไข่ก็ติดต่อมาทาง ลุงแก้ว ชาแนล ได้เด้อครับ ในเขตตำบลอ่างทองนี่แหละ สามารถที่จะ เอาไข่พี่น้องได้ สำหรับพี่น้องอยากสิเลี้ยงนะครับ ติดต่อมาทาง ลุงแก้ว ชาแนล นี่ได้ นี่คือคอก สองคอกนี่แหละครับมือใหม่ผมเลี้ยงมา ชุดที่สองครับ ชุดที่แล้วกับคลิปที่แล้วก็เป็นตัวน้อยกำลัง แตกครับ ชุดนี้ก็เลยอยากให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่าผมสิผ่านหรือบ่ผ่านนะผมก็ บ่แน่ใจคือกันว่าผมสิ ผ่านหรือบ่ผ่านเนาะครับแต่ว่าก็มาถึงขั้นนี้ ก็ถือว่า ใช้ได้เนาะครับ ใช้ได้เพราะว่ากำลังวางไข่พอดี สามารถที่ ให้พ่อแม่พี่น้องแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องไป เลี้ยง ไปเลี้ยงนำกันได้ครับ นี่คอกที่หนึ่งมาเบิ่งคอกที่สอง อ่า มันคอกที่สองครับ ตัวหลายครับตัวหลายกำลัง เออนั่นเป็นเป็นเพิ่มครับ ตัวใหญ่ดีครับพี่น้อง ถือว่า มือใหม่กับคือสีพานอยู่ผมว่า นะครับ คือสีพานอยู่ดอก เพราะว่าถ้าบ่ผ่านนี่มันก็ต้อง บ่ผ่านตั้งแต่ สิบกว่ามือแรกพุ่นละครับนี่มันตกเข้ามา เดือนกว่าแล้วพี่น้องมันใกล้จะได้จับแล้วนี่ ผมก็เลย คาดคะเนว่ามันมันต้องผ่าน เอาละถ้าพี่น้องสนใจ อยากที่ได้ไข่นำผมก็ ติดต่อมาได้ครับ ทางเบอร์โทรศัพท์ก็มี อยู่ข้างล่างคลิปนั่นแหละครับ ติดต่อมาได้เลยไผเสียว เท่าไร จักขีดจักขีดกัน มาคุยกันได้ครับ ผมก็ติส่งให้เฉพาะในเขต ตำบลอ่างทองนะครับ ในเขตตำบลอ่างทองถ้าไกลไปก็นั่นผมก็ คือสิ บ่กล้าส่งดอก เพราะว่าแถวใกล้ๆนี่ผมพอสิส่งให้ได้ นะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ ให้เบิ่งความสำเร็จซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง คลิปหน้า ตอนจับ สิให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเที่ยนึง สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับนี่ครับ